สวัสดีครับวันนี้เราพามาดูบรรยากาศยามเช้าที่ถนน สะพานใหม่นะครับนี้สายสะพานใหม่ วัดภาษี นี่ก็จะเข้าสู่ถนนพหลโยธิน ห้าสิบเก้านะครับสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับบรรยากาศ เช้าวันอาทิตย์นะครับมาดู นะครับรถกระปิดกระปอย รถน้อยๆครับรถไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้น่าออกมาเดินเล่นมากเลย วันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศตอนนี้นะครับพามาชมกัน ขับรถไปเรื่อยครับขับรถไปเรื่อยรถตอนนี้ก็วิ่ง เรื่อยๆนะครับไม่หยุดนะครับวิ่งเรื่อยๆนะครับนอก เว้นเสียจากจะติดไฟแดงนะครับรถถึงได้หยุดนะครับตอนนี้ เราวิ่งอยู่ที่เลนกลาง ก็อยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้านะครับ ถึงสายหยุดแล้วนะครับตรงที่รถลงพหลโยธินหกสิบหกแล้วนะตอนนี้อยู่ที่ซอย ขับไปเรื่อยๆนะครับจะมีการสัญจรติดไฟแดง เป็นช่วงๆ บรรยากาศ เช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับวันหยุดพักผ่อน คนที่ทำงาน ประจำหรือว่าคนทำงานพาร์ทไทม์ หรือว่าคนรับจ้างทั่วไปนะครับ ก็จะสามารถจะเลือกเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ว่าบางคนก็ไม่มีวันหยุดเลยหรือว่าหยุดเป็นวัน ธรรมดา ดูบรรยากาศกันครับ นี่ก็จะถึงบิ๊กซีแล้ว บิ๊กซี นี้นะครับของพหลโยธินนะครับสายนี้นะครับ ตรงขึ้นไปอีกก็จะเป็นถนนสายไหม แล้วก็จะเป็น ทางหลวงนะครับมุ่งหน้าสู่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครับข้างหน้าเรา ชมบรรยากาศกันในครับ สำหรับคนที่ชอบเที่ยวชอบทริปนะครับวันนี้ก็ ออกเดินเล่นหาเที่ยวกันได้เลย ก็จะมีกิจกรรมนะครับ งานวันเด็ก แห่งชาตินะครับ อีกสามร้อยเมตรนะครับ จัดงาน มูลนิธิ ท่านใดนะครับ อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ อยู่ในกรุงเทพหรือว่าเขตปริมณฑล หรือว่าจังหวัดทุกจังหวัดก็จัดครับ จัดงานให้กับวันเด็กนะครับ สัปดาห์ที่สองของเดือนมกราของทุกปี ก็คืองานวันเด็กแห่งชาตินะครับ ของประเทศไทย ชมบรรยากาศกันครับ ถ้าว่างๆก็จะไปไลฟ์ อัดคลิปทำคลิปให้นะครับหน้างานวันเด็ก สถานที่ที่ผมอยู่ใกล้นะครับนี่ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ท่านใดอยากจะอุปการะคุณนะครับ หรือว่า มีสินค้าโฆษณา ก็ติดต่อทักเข้ามาได้ นะครับ ก็จะมีลิงก์มีอะไรให้ ไว้ติดต่อพูดคุยศึกษากันครับผม สำหรับยูทูบเบอร์นะครับ คนที่ ติดตาม คนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ คนที่จะทำช่อง อยู่นะตอนนี้ นี่ก็เป็นช่วงตลาดนะครับ รถติดนะครับ รถติด รถเมล์จอดนะครับ ติดเพราะว่ารถจอดนะครับ ถ้ารถวิ่งเรื่อยๆมันก็จะไม่ติด นะฮะ ดูกันครับ ทยอยไปเรื่อยฮะ ไม่ต้องรีบครับผม คนไทยใจดี คนไทยไม่ใจร้อนนะครับ คนไทยต่างคนต่าง มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน รักกันไว้ครับ สามัคคีกันไว้ เป็นช่วงที่รถเมล์จอดนะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้าด้วย เราก็จะเข้าสู่ ปึ๊บปึ๊บ หอประชุมกองทัพ อากาศครับณตอนนี้ ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับณตอนนี้เรามาถึงแล้ว นี่บรรยากาศก็ เช้าๆนะครับแดดสลัวสลัว ท้องฟ้า ครึ้มๆ วันหยุดน่าพักผ่อนครับน่าพักผ่อน นี่จะเป็นฤดูหนาวของ โซนภาคกลาง ภาคเหนือและภาคตะวันออก แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับช่วง เป็นฤดูหนาว อากาศก็จะอบอุ่นครับเย็นๆ ยิ่งไปอยู่ที่โล่งๆยิ่งเย็นยิ่งหนาว ยิ่งขึ้นเหนือ ไปดูแม่คะนิ้ง น้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็ง เพราะว่าความเย็น มาก สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศเย็นๆนะครับ หรือชอบอากาศร้อนๆนะครับมาอยู่ในเมืองกรุงได้ชอบอากาศเย็นๆก็ออกนอกเมือง อากาศก็ขึ้นขึ้นลงๆครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะพ่อแม่พี่น้อง ดูแลสุขภาพกันด้วย ดูตอนนี้ครับดูบรรยากาศ รถกำลังจะเคลื่อนนะครับไฟแดงกำลังจะหยุดนะครับไฟเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ซิ่งเลยนะครับสายซิ่งนะครับผมเวลาที่เร่งรีบนะครับ ไฟเขียวนี่นะครับ คือ ไฟจราจรที่เราต้องการ เดินทางนะครับช่วงนี้ ก็น่าขี่รถเล่นครับบรรยากาศน่าขี่รถเล่นมากเลยนะครับรถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับช่วงเช้าๆมืดๆในช่วงเย็นก็น่าจะติดหมดปกติ บางคนทำงาน บางคนได้หยุดพักผ่อน บางคนได้เที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว บางคนได้เที่ยวไปคนเดียว บางคนได้เที่ยวไปกับเพื่อนๆนะครับ แต่ก็เป็นความสุขของใครของมันนะครับ บางคนที่ต้องการพักผ่อนนะ ไม่ว่าจะไปคนเดียวไปเพื่อนไปเป็นครอบครัวนะครับ ไปกับคุณพ่อคุณแม่ ก็เป็นความสุขนะ ก็ทำความสุข ทำแต่ละวันนะครับ ให้มีความสุขนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราสำคัญก็คือความสุขครับ ความสุข นี้โรงพยาบาลนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลนะครับ อดุลยเดชมาถึงแล้วนะครับแถวท่าอากาศ ดอนเมืองนะครับ ฐานทัพอากาศ ดอนเมืองนะบรรยากาศณตอนนี้นะครับ รถกำลังขับเคลื่อนนะครับ เร่งรีบเลย สองฝั่งสองข้างทางก็มีพืชใบไม้สีเขียวนะครับ น่า อบอุ่นนะครับ น่าเย็น อากาศโอโซนก็ ดีอะครับ บรรยากาศแบบนี้ ต้นไม้แบบนี้ปลูกไว้นะครับ ปลูกทุกบ้านทุกหลังเลย ปลูกทุกพื้นอะ ทั้งระเบียงทั้งห้องอะครับ โอ้ดีอะ ยิ่งปลูกมาก โอโซนยิ่งดีอะครับ บรรยากาศต้นไม้สีเขียว พืชใบไม้สีเขียว มาดูบรรยากาศ อยู่ถนนเส้น พหลโยธินอยู่นะตอนนี้ นี่ครับ ถึงแล้วครับ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ อ่า อยากมาดูเกี่ยวอะไรกับกองทัพอากาศก็มาศึกษาดูงานได้นะครับ นะรอรถ บี ที เอส วิ่งผ่าน นี้ นี่เราจะมุ่งหน้าสู่ รังสิตวิภาวดีลำลูกกา ท่านใดต้องการขึ้นรถนะครับ มายืนกวักมือข้างถนนได้เลยนะครับ ตอนนี้ถนนมุ่งหน้าสู่ รังสิตวิภาวดีลำลูกกานะครับ มาก่อนนั่งหน้าครับ มาช้านั่งหลังมาที่หลังอดนั่งยืนเอา แต่ตอนนี้เราอยู่แถว พิพิธภัณฑ์ กองทัพอากาศนะครับ ชมและติดตามในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้กราบสวัสดีในคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ